ไปดูกัน 2 จังหวัดที่สุพรรณบุรีเนี่ยสีเหลืองอาราม ส่วนที่บุรีรัมย์ก็มีดอกไม้มงคลให้คุณผู้ชมได้ชมความสวยงามเช่นเดียวกันเปิดหูเปิดตากับเช้าสดใสกันนะครับนี่แหละครับต้นกัลปพฤกษ์กว่า 200 ต้นออกดอกสีขาวและสีชมพู
อืม
บานสะพรั่งแน่
แหม
รอบคลองละลมโบราณในเขตเทศบาลเมืองบุรีรัมย์นะครับทั้ง 6 ลูกนะฮะรับช่วงหน้าร้อนดูแล้วคล้ายดอกซากุระก็ดึงดูดให้ประชาชนและก็นักท่องเที่ยวต่างแวะไปชมและก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกหลายคนเนี่ยไปวิ่งออกกำลังกายโอ้โหวิ่งไป
ค่ะ ได้บรรยากาศนะคะ
ดูดอกไม้ไปสวยสดชื่นนะฮะนี่แล้วก็มีดอกอื่นๆด้วยนะฮะดอกลีลาวดีนะครับก็สวยงามจริงๆนอกจากการประพฤกษ์แล้วนะฮะแล้วก็ยังมีดอกอื่นๆสวยงามริมคลองละลมโบราณด้วยเช่นกันนายกมลเรืองสุขศรีวงศ์นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองบุรีรัมย์บอกว่าดอกกัลปพฤกษ์เนี่ยเป็นดอกไม้มงคลประจำจังหวัดทุกครั้งที่ออกดอกรับหน้าร้อนจะช่วยสร้างบรรยากาศความสวยงามไปทั้งเมืองด้วยก็สวยจริงๆอ่ะนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ดูแล้วสดชื่นจริงๆนะครับ
เป็นพวงเป็นช่อเลยนะสี่ขาวนะคะ
ใช นะครับแล้วก็รอบสวนสาธารณะรอบบ่อน้ำแบบนี้โอ้มันสดชื่นนะฮะนี่เธอดูดอกไม้นั่นสิ
นี่
ถ่ายเซลฟี่กันไหมเธอสวยจังนะฮะ
<chuckles> ถ่ายให้ฉันหน่อย
<laughs> จากบุรีรัมย์พาไปดูที่สุพรรณบุรีกันบ้างดีกว่าตอนนี้สุพรรณบุรีสีเหลืองอร่ามในโครงการปลูกต้น เหลืองปรีดียาธรหรือว่าตาเบบูญ่า
ค่ะ
ตอนนี้บานสะพรั่งไปทั้งสองข้างทางถนนแบบนี้นะครับเหลืองอร่ามเต็มสองฝั่งถนนสายสามชุกด่านช้างทอดยาวกว่า10 กิโลเมตรนะคุณคิดภาพดู
แต่ว่าใบแทบจะไม่เห็นแล้วนะคะเห็นแต่
ใช่
ดอกสีเหลือง
คือพอใบเขาหลุดไปหมดเขาก็เป็นดอกออกมาไง
ค่ะ
นะครับเพื่อเป็นการรับหน้าร้อนหน้าแล้งแบบนี้นะครับโดยเฉพาะช่วงหมู่ที่ 6 ตำบลหนองสะเดาอำเภอสามชุกจะออกดอกหนาแน่นสวยงามที่สุดเลยนะครับ โดยนายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีบอกว่าก็ได้ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุพรรณบุรีจัดโครงการนี้ขึ้นแล้วก็บำรุงรักษาต้นตะเบบูย่าให้สมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็เป็นการปลูกเสริมให้เต็มถนนส่วนเมื่อกี้นี่คู่รักใช่ไหม
ใช่
แหมทำสัญลักษณ์รักกันรักกันส่วนคุณพี่ฮะถ่ายกลางถนนแบบนี้ระวังรถหน่อย
ระวังระวังหลังนิดนึง
<laughs> ใช่นะครับก็ทางจังหวัดเนี่ยปลูกเสริมเต็มถนนตลอดทั้งสายระยะทางประมาณถึง40 กิโลเมตรตอนนี้ได้10 กิโลเมตรแล้วไงคุณ
ค่ะ
และคิดภาพดูถ้าขับรถไปตลอด40 กิโลเมตรเห็นแต่สีเหลืองอร่ามสวยงามแบบนี้นะครับก็จะสมบูรณ์มากกว่านี้ใน 2-3 ปีข้างหน้านะฮะดอกตาเบบูย่าเนี่ยจะบานสะพรั่งตั้งแต่ช่วงปลายเดือนมีนาคมในช่วงแบบนี้แหละครับไปจนถึงหลังสงกรานต์เลยนะฮะ1
ค่ะ
ปีออกดอกเพียงครั้งเดียวแต่ขอเตือนอย่างที่เมื่อกี้เราเตือนเหมือนกันท่านไหนจะจอดรถถ่ายภาพให้ระวังความปลอดภัยด้วยนะจ๊ะนะครับ
ลงไหล่ทางให้เรียบร้อยแล้วก็ลงมาที่สำคัญช่วงที่ลงไปถ่ายภาพระวังด้วยและเวลาขับ
ครับ อย่ามองเพลิน
<chuckles> ใช่
อย่ามองดอกไม้เพลินนะขับรถด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะครับแต่
อืม ค่ะ